สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะ My Hero ในตอนที่ 369 นะครับโดยในตอนนี้เดกุของเราเนี่ยก็โชว์เทพอีกหนึ่งตอนนะครับงัดเอาพลังทั้งหมดที่ตัวเองมีออกมาใช้นะครับเป็นการ combo ทุกอย่างที่ตัวเองมีเพื่อจัดการกับ All for One นั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเนื้อหาในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างโดยมังงะในตอนนี้ก็จะเปิดมาที่การย้อนอดีตของ All for One กับ One for All รุ่นที่ 2 นะครับ โดยในยุคนั้นเนี่ยยุคก่อนแบบนานมากๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่า All for One เนี่ยเขายิ่งใหญ่มากๆนะครับแทบจะเป็นคนที่ครองประเทศไปเลยก็ได้ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะครับในยุคนั้น All for One เนี่ยแทบจะไม่มีใครกล้าต่อกรกับเขาเลย แต่ว่าผู้สืบทอด One for All รุ่นที่2เนี่ยเขาเป็นเพียงกลุ่มคนเล็กๆนะครับที่กล้าต่อกรกับ All for One กล้าต่อต้าน All for One แล้วก็ต่อสู้กับ All for One นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถสู้ All for One ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า All for One เนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็เก่งกว่ามากๆในยุคนั้นนะครับซึ่ง All for One เนี่ยเขาก็เป็นคนฆ่า One for All รุ่นที่ 2 ด้วยนะครับในภาพจากย้อนอดีตในตอนนี้เราจะเห็นว่าการต่อสู้ของ All for One กับกลุ่มของรุ่นที่2เนี่ยคือน่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะเพราะว่าสภาพตึกบ้านเมืองอะไรแบบนี้ก็ถล่มเละเทะลงมาพอสมควร คงไม่ใช่การต่อสู้เล็กๆแน่นอนนะครับสำหรับการต่อสู้ในยุคนั้นก็นั่นแหละครับ All for One เนี่ยก็กำลังลงมือฆ่า One for All รุ่นที่2นะครับจับรุ่นที่2เนี่ยบีบคอขึ้นมา ซึ่งตอนบีบคอเนี่ยทำให้แบบนึกถึงภาพตอนชิการากิบีบคอบาคุโกเหมือนกันนะเป็นภาพคล้ายๆกันเลย แต่ว่าสิ่งที่มันน่าแปลกใจในตอนนี้นะครับก็คือทำไม All for One เนี่ยถึงต้องร้องไห้ ในตอนที่เขาบีบคอ One for All รุ่นที่ 2 ด้วย All for One มีอะไรเกี่ยวข้องกับ One for All รุ่นที่ 2 ด้วยหรออันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันตอนท้ายคลิปนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับในตอนนั้น All for One ก็ได้ฆ่ารุ่นที่ 2 ไป แต่ว่าก่อนที่รุ่นที่ 2 จะตายเนี่ยรุ่นที่ 2 เขาก็ได้เหมือนยิ้มเยาะเย้ย All for One ไปด้วยนะครับผมซึ่งมันเป็นรอยยิ้มที่ All for One เนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากๆ เป็นรอยยิ้มของพวกมดปลวกที่แบบทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ว่าทำเป็นอวดดีทำเป็นมายิ้มอะไรแบบนี้นะครับเป็นรอยยิ้มที่ All for One เกลียดมากๆเลย ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับหลังจากในตอนที่แล้วที่เดกุได้ทำการปลดล็อกอัตลักษณ์รุ่นที่ 2 ออกมาใช้ แล้วก็โจมตีอัด All for One ซะยับเลย All for One เนี่ยก็ได้แต่แปลกใจแล้วก็คิดนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรกันทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยอัตลักษณ์ของไอ้เจ้ารุ่นที่2เนี่ยมันเป็นแค่แบบปืนแก๊ปโง่ๆที่ควบคุมได้แค่เม็ดถั่วกระสุนปืนเม็ดเล็กๆกระจอกมากๆทำอะไรเขาไม่ได้เลย แต่ว่าทำไมในตอนนี้ไอเดกุเนี่ยมันถึงใช้อัตลักษณ์อันนั้นได้อย่างโคตรเทพอัตลักษณ์มันเปลี่ยนไป อย่างกับคนละอันเลยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมฉันเนี่ยถึงได้มองเห็นไอ้รุ่น1กับไอ้รุ่น2ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม All for One เนี่ยเริ่มหลอนหมัดแล้วนะครับจากการโดนเดกุต่อยซ้ำไปซ้ำมาแล้วตอนนี้ก็ได้มีการอธิบายนะครับว่า One for All เนี่ยมันเติบโตขึ้นไม่ใช่แค่อัตลักษณ์ของรุ่นที่2นะครับแต่ว่าทุกอัตลักษณ์ที่อยู่ใน One for All เนี่ยมันก็ถูกบ่มเพาะมาเรื่อยๆตามการเติบโตของ One for All นะครับแต่ว่าของรุ่นที่2เนี่ยมันจะแตกต่างหน่อยเพราะว่าของรุ่นที่2อ่ะมันถูกบ่มเพาะมานานที่สุดไงพอเดกุเอาออกมาใช้ในตอนนี้มันก็เลยแบบดูแตกต่างจากในยุคของรุ่นที่2ใช้แบบคนละอย่างกันเลยนะครับผมก็นั่นแหละครับอัตลักษณ์ของรุ่นก่อนๆที่อยู่ใน One for All เนี่ยมันเติบโตขึ้นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับพลังของ One for All ล้วนๆที่ถูกเก็บสะสมบ่มเพาะกันมาเมื่อ2อย่างเนี้ยมันหลอมรวมเข้าด้วยกันนะครับทั้งตัวอัตลักษณ์กับตัว One for All ที่ถูกบ่มเพาะเนี่ยมันมารวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันจึงเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนได้แม้กระทั่งกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้อันนี้ก็คือคำอธิบายของ One for All ในปัจจุบันนะครับว่า One for All เนี่ยมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆไปแล้วนะครับเป็นพลังที่อยู่เหนือจินตนาการของ All for One ไปแล้วตัดกลับมาที่การต่อสู้ครับหลังจากที่เดกุเนี่ยได้ทำการใช้หมัด Overdrive Detroit Smash ใส่ All for One ไป All for One เนี่ยก็บาดเจ็บหนักมากๆนะครับซึ่งเดกุก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้เสียเปล่าเดกุก็ได้ทำการลงไปโจมตีซ้ำ All for One ต่อนะครับโดยการใช้หมัด Detroit Smash แบบ Quick to Turn 5 ครั้งซ้อนนะครับเป็นการแบบกระแทก 5 ครั้งซ้อนอ่ะตุ้ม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 นะครับและเดกุเนี่ยก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ All for One ได้พักหายใจเดกุได้ทำการกำลังจะเข้าไปโจมตีใส่ All for One อีกรอบหนึ่งซึ่ง All for One ที่โดนเดกุโจมตีไปเมื่อกี้เนี่ย All for One ก็สัมผัสได้ว่าหมัดเนี่ยมันเบากว่าในตอนแรกที่เดกุได้ต่อยนะครับ All for One เนี่ยเลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเดกุเนี่ยไม่ได้สะสมพลังงานแสงเอาไว้พลังงานแสงที่ All for One บอกเนี่ยก็คืออัตลักษณ์ของรุ่นที่3นะครับหรือคือฟาจินนั่นเองเดกุเนี่ยไม่ได้ใส่ฟาจินไปด้วยนะครับตอนที่ต่อย All for One เมื่อกี้หมัดเนี่ยมันก็เลยเบาลงแต่ว่าในตอนนี้เดกุเนี่ยก็ได้ทำการไปชาร์จพลังฟาจินมานะครับแล้วก็กำลังจะพุ่งไปเล่นงานใส่ All for One อีกรอบหนึ่ง All for One ในตอนนี้เขาต้องพยายามตั้งหลักนะครับจับทางว่าเดกุเนี่ยจะโจมตีมาจากทางไหนเพราะว่า All for One เนี่ยเหมือนจะสัมผัสตัวเดกุไม่ได้เลยเพราะว่าเดกุเนี่ยมีความเร็วเกินไปนั่นเองนะครับ All for One เนี่ยก็วิเคราะห์และจากองศาที่เดกุโจมตีมาก่อนหน้านี้แสดงว่าเดกุเนี่ยต้องพุ่งมาทางนี้แน่นอน All for One เนี่ยก็ใช้การคำนวณนะครับในการต่อยสวนกับเดกุแต่ทว่า All for One เนี่ยก็คำนวณพลาดนะครับเพราะว่าเดกุเนี่ยได้ทำการใช้อัตลักษณ์ของรุ่นที่2เนี่ยชะลอความเร็วนะครับเลยทำให้ All for One ต่อยวืดนะครับจากความเร็วที่เดกุพุ่งมาแรงๆเนี่ย All for One เนี่ยมันคิดว่าเดกุต้องพุ่งตรงมาทางนี้แน่นอน All for One เนี่ยมันก็เลยต่อยดักรอไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเดกุเนี่ยก็รู้แล้วว่า All for One เนี่ยมันจะต่อยดักเดกุเนี่ยก็เลยได้ทำการใช้อัตลักษณ์ของรุ่นที่2เนี่ยชะลอความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยมันก็หยุดไป All for One เนี่ยก็เลยต่อยวืดนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของรุ่นที่2เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนความเร็วได้โดยที่ไม่อาศัยแรงเฉื่อยนะครับแบบต้องการจะหยุดก็หยุดเลยอะไรประมาณนั้นแล้วตอนนี้เดกุก็ได้ทำการใช้คอมโบทุกอัตลักษณ์ของเขานะครับในการเปลี่ยนทิศทางเพื่อจะโจมตีใส่ All for One ด้วยหมัดที่แรงที่สุดนะครับเดกุเนี่ยได้เริ่มจากการปล่อยม่านควันออกมาก่อนนะครับเพื่อปิดบังวิสัยทัศน์ของ All for One จากนั้นเดกุเนี่ยก็ได้ทำการใช้ลอยตัวนะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้า และเดกุเนี่ยก็ได้ทำการใช้แส้ดำจับตัวชิการากินะครับเพื่อจะยกชิการากิขึ้นมาต่อย และเดกุเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยอัตลักษณ์ฟาจินอันดับที่ 3 ออกมานะครับที่เขาเนี่ยได้ไปกักเก็บสะสมพลังมาเมื่อกี้ และสุดท้ายเดกุก็ได้ทำการเปิดใช้อัตลักษณ์ของรุ่นที่2นะครับเพื่อจะทำหมัด overdrive แบบที่เขาเนี่ยโจมตีก่อนหน้านี้นะครับแต่อันเนี้ยจะแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามีฟาจินเข้ามาแบบเยอะมากๆนะครับบวกกับแรงดึงอะไรต่างๆนะครับหมัดนี้จะเป็นหมัดที่แรงที่สุดของเดกุแล้วนะครับเดกุเนี่ยก็ได้กระตุก All for One ขึ้นมาจากแส้ดำนะครับแล้วก็กำลังจะปล่อยหมัดที่แรงที่สุดใส่ไป ซึ่งระหว่างที่เดกุเนี่ยกำลังจะต่อยผู้สืบทอด One for All รุ่นที่2เนี่ยก็ได้บอกกับ All for One นะครับว่า All for One สิ่งที่แกต้องระวังเนี่ยไม่ใช่พลังพิเศษหรอก แต่ว่าสิ่งที่แกต้องระวังเนี่ยคือการจะเอาสิ่งที่ได้รับมาไปใช้ทำอะไรมากกว่า เพราะว่าในสิ่งนั้นเนี่ยมันมีความตั้งใจและความตั้งใจนั้นเนี่ยก็จะมีพลังสถิตอยู่ เพราะงั้นคนเนี่ยถึงได้เรียกสิ่งนี้ว่าอัตลักษณ์ยังไงล่ะ และเมื่อรุ่นที่ 2 พูดจบเดกุก็ได้ตะโกนบอกกับ All for One ว่า All for One ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้แกไปทำร้ายใครอีกแล้ว และเดกุก็ได้ทำการปล่อยหมัดที่แรงที่สุดของตัวเองนะครับไปโจมตีใส่ All for One เต็มๆ ซึ่งเดกุเนี่ยก็โจมตีเข้าช่วงกลางลำตัวช่วงท้องไปเต็มๆนะครับผมจนทำให้กลางหน้าอกของ All for One เนี่ยกลายเป็นรูโบกลายเป็นโดนัทไปเลยนะครับซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นการโจมตีที่แก้แค้นให้กับบาคุโกก็ได้นะครับเพราะว่าภาพต่างๆที่เดกุได้โจมตีใส่ All for One ในหมัดนี้เนี่ยคือเป็นภาพคล้ายๆกับในตอนที่ All for One ได้โจมตีใส่บาคุโกก่อนหน้านี้เลยเดกุเนี่ยก็ได้ทำการแก้แค้นให้บาคุโกได้สำเร็จแล้วนะครับและตอนนี้ผู้สืบทอด One for All รุ่นที่1เนี่ยก็สัมผัสได้นะครับว่า All for One เนี่ยมันกำลังทรมานอยู่ เพราะว่า One for All กับ All for One เนี่ยมันจะถึงกันนะครับแบบมันจะสัมผัสข้างในจิตถึงกันได้อะไรประมาณนี้นะครับรุ่นที่1เนี่ยเลยมั่นใจว่าคำที่มิริโอะบอกมาก่อนในนี้ถูกต้องนะครับว่า All for One เนี่ยมันบาดเจ็บจากการต่อสู้ และการบาดเจ็บจากการต่อสู้ต่างๆเนี่ยมันก็สะสมนะครับจึงทำให้การหลอมรวมของ All for One กับชิการากิเนี่ยมันช้าลงมันหยุดชะงักนะครับและตอนนี้การหลอมรวมเนี่ยก็เหมือนจะแบบค่อยๆ ปีแตกออกนะครับการหลอมรวมก็เริ่มไม่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับรุ่นที่2เนี่ยก็เลยได้บอกกับเดกุนะครับว่าตรงนี้นี่แหละคือโอกาสแล้วอย่าเผลอล้มคว่ำไปตอนนี้เชียวล่ะเพราะว่าในตอนนี้เดกุเนี่ยก็หน้าตาเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับตาเนี่ยเริ่มจะหลับแล้วเพราะว่าใช้พลังไปเยอะมากๆส่วนทางด้าน All for One ในตอนนี้ก็ได้แต่เครียดแค้นแล้วก็ได้แต่คิดนะครับว่าจะเค้นพลังทุกอย่างออกมางั้นเหรออัตลักษณ์งั้นเหรอนี่มันบ้ากันอยู่หรือไงฉันเนี่ยยังไม่ทันที่จะได้ใช้อัตลักษณ์ของตัวเองออกมาเลยนะยังไม่ได้สำแดงพลังที่แท้จริงของร่างกายนี่ออกมาให้เห็นเลยเพราะเจ้าอีเลเซอร์เฮดแล้วก็ไอเด็กนักเรียนบ้านั่นเพราะไอเจ้าหีบศพไอเกาะลอยฟ้าแห่งนี้เป็นกลอุบายของพวกฮีโร่ไอพวกสารเลวทั้งหมดนี้มันต่อเนื่องกันจนทำให้ฉันเนี่ยกลายมาเป็นแบบนี้และในตอนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีแสงประหลาดนะครับเปล่งประกายออกมาจากตัวชิการากิประมาณ9ดวงนะครับส่วนบาดแผลที่โดนเดกุโจมตีทะลุไปก่อนหน้านี้ก็เหมือนว่าจะมีกล้ามเนื้อเนี่ยงอกกลับขึ้นมาใหม่นะครับอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็ตกใจเลยนะครับว่าอะไรกันเนี่ยมันยังมีอีกเหรอ All for One เนี่ยได้บอกกับรุ่นที่1นะครับว่าใช่แล้วโยอิจิถ้าเกิดจะบอกว่า ผลสืบเนื่องเนี่ยจนมาถึงตอนนี้จะเป็นตัวตัดสินผลชี้ขาดแล้วก็ ดังนั้นผมเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะชนะหลงเหลืออยู่ และภาพนะครับก็ได้ตัดไปที่ตัวสปินเนอร์ที่ร่างกายในปัจจุบันเนี่ยก็ตัวใหญ่แบบเบลเลอร์เลยนะครับผมแล้วก็มีคำอธิบายว่าร่างของสปินเนอร์ที่ถูกฝากฝังงานไว้คืออะไรกันแน่ แล้วก็เป็นอันจบตอนไปนะครับผมสำหรับมังงะมายฮีโร่ในตอนที่ 369 โอเค เราก็มาเริ่มคุยกันที่ประเด็นแรกนะครับว่าทำไม All for One เนี่ยถึงต้องร้องไห้ด้วยตอนที่ฆ่า One for All รุ่นที่ 2 ซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าที่ All for One ร้องไห้เนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะรุ่นที่ 2 หรอกแต่อาจเป็นเพราะรุ่นที่2เนี่ยเป็นคนไปช่วย One for All รุ่นที่ 1 ซึ่งรุ่นที่1เนี่ยก็คือน้องชาย All for One ใช่ไหมครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ารุ่นที่2เนี่ยอาจจะไปทำให้รุ่นที่1เนี่ยต่อต้าน All for One แบบมากๆนะครับจน All for One เนี่ยต้องฆ่าน้องชายตัวเองก็เลยเสียใจร้องไห้ จนสุดท้ายเนี่ยก็แบบมาร้องไห้ต่อหน้ารุ่นที่ 2 อย่างที่เราได้เห็นตามภาพนะครับอันนี้คือการคาดเดาส่วนตัวนะแต่จริงๆเนี่ยอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันนะครับประเด็นต่อมาก็คือแสงประหลาดที่ All for One ได้เปล่งออกมาแล้วก็ตัวของสปินเนอร์ในตอนท้าย All for One เนี่ยฝากฝังอะไรไว้กับสปินเนอร์กันแน่ซึ่งตรงเนี้ยจะคิดว่า All for One จะย้ายร่างอะไรแบบนี้ก็ได้นะย้ายร่างไปอยู่กับสปินเนอร์สปินเนอร์เนี่ยเผื่อคนไม่รู้เนาะทำไมมันถึงตัวใหญ่ได้ก็คือ All for One เนี่ยได้มอบอัตลักษณ์ขยายร่างให้กับสปินเนอร์นะครับเพื่อมอบหมายให้สปินเนอร์เนี่ยไปทำงานหนึ่งซึ่งงานที่ All for One มอบหมายให้สปินเนอร์ไปทำเนี่ยก็คือไปที่โรงพยาบาลเซนทรัลนะครับเพื่อไปช่วยตัวคุโรกิริตัววาร์ปเกตนั่นแหละครับซึ่งผมคาดการณ์ว่าเป้าหมายของ All for One ในตอนนี้ก็คือคาดหวังให้สปินเนอร์ไปช่วยคุโรกิริให้ได้และจากนั้นก็จะให้คุโรกิริเนี่ยวาร์ปเอาตัว All for One ออกไปจากสถานที่ต่อสู้ที่พวกฮีโร่จัดไว้ให้ All for One เนี่ยก็จะหลุดจากการโดนลบอัตลักษณ์ของอาจารย์ไอซาวะกับโมโนมะและหลังจากนั้น All for One ก็จะใช้งานอัตลักษณ์ได้อันนี้ผมคาดไว้ว่างานที่สปินเนอร์เนี่ยได้รับมอบหมายมาน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ All for One เนี่ยอาจจะย้ายร่างไปอยู่กับสปินเนอร์แล้วสปินเนอร์เนี่ยก็กลายเป็นตัว last boss อะไรแบบนั้นไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องมารอติดตามกันสัปดาห์หน้าเนี่ยมังงะงดนะครับผมมาอีกทีก็อาทิตย์นู่นเลยนะครับผมก็มารอดูกันเนาะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ